3 4 5 6 7 8สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายฤทธิ์สุธิรพรชัย
เอาเลย
ม
ผู้ช่วยครับ
ีผู้ชื่อกัปตันครับวันนี้เราจะมา ทดลองวิทยาศาสตร์เรื่อง
สารลดแรงตึงผิว
สารลด แรง ดึงผิวครับ
อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ที่ใช้มีนม
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานกับ สีผสมอาหารครับ
โอเคครับ ตอนแรกต้องทำอะไรครับ
ตัวแรกเทนมก่อนครับ
อีกนิดนึงครับ
อีก
ผู้ช่วยเก่งมากครับ
พอแล้วครับ
โอเค แล้วปิดฝาครับ หลังจากนั้นครับ หยดอะไรครับหลังจาก
ตัวสีครับ
หยดครับ ไม่ต้องเยอะครับ
ครบไปคอแล้วครับ
ทำอะไรครับ หยดสีผสมอาหารใช่ไหมครับ
คน
ได้ครับ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งครับ อ่ะ หลังจากนั้นครับทำอะไรครับ
หยุดเดียวนะตัน
บีบอะไรครับ
บีบในยานางจาน
บีบน้ำยาล้างจานครับทีหยดเดียวครับนิดเดียวนะครับนิดเดียวลูก อ่ะ ช่วยกันนะครับ โอเค มาแล้ว ดูสิครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้
ต้องมาล้าง
เกิดอะไรขึ้นครับ สีมันเต้นระบำได้ใช่ไหมครับ
สีมันเต็มระเบิดได้ใช่ไหมครับ
โอ
ต้องไปล้าง
้ เกิดอะไร
จบอึง
เพราะว่าอะไรครับ ไม่ต้องหยดเพิ่มแล้วครับ คุณผู้ช่วยเอาหน้าออกไปครับ เป็นที่อย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะว่านมมีแรงตึงผิว
เพราะว่า นม อยู่ กับ สีผสมอาหารครับ
ครับ แต่การที่เราใช้น้ำยาล้างจานหยดลงไปเป็นการลดแรงตึงผิวของผิวน้ำครับ
คนเปล่า
ไม่ต้องคนครับ รอมันวิ่งไปเรื่อยๆครับ ให้ดูนะคะว่ามันสวยมากเลย รอก่อนครับ รอมันวิ่งไปเรื่อยๆก่อนครับ
เหมือนผีเสื้อเลยอ่ะ สวยอ่ะ
อ่ะ
มาม่า
เดี๋ยวครับ อ่ะ ถ้าเกิดว่ามันนิ่งแล้วครับ ก็หยดไปอีกหยดหนึ่งครับ อ่ะ ผู้ช่วยหยดครับ หยดนะครับ โอ้ วิ่งต่อครับ สวยงามมากครับ เพื่อนๆเอาไปทำเล่นเองก็ได้นะคะ เพราะว่ามันง่ายมากเลย เห็นไหมน้อง NC2 ก็ทำได้
เขาบอกว่าพอแล้ว
โอเค พาริสครับ พาริสครับ พาริสครับ
บ๊ายบายครับ
ขอจบการแสดงแต่เพียงเท่านี้คร
ขอจบัการแสดงแต่เพียงเท่านี้ครับ
บ โอเคค่ะ